สรุป รูเบน อโมริมมาปุ๊บ เล่น สี่สี่สอง
เออ
ไดมอนด์ <chuckles>
ไม่รู้เหมือนกัน
เออพี่มัน
อืม
หักปากกาเซียน
มีโอมีโอกาสไหมที่แบบว่า เขาจะเล่นหลังสี่ อย่างเงี้ย มีโอกาสไหมวะ แบบหักปากกาเซียนเลย เหี้ย ช็อกเลยอ้าวไหนบอก
โอ้แต่มันยาก
มัน
หลังสามไงวะ
มากนะเพราะว่าเขาคุม เขาคุมลิสบอนนี่ เขาคุมหลัง สาม มาโดยตลอดไง
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ๆ แล้วก็
แล้วอยู่ ๆเขาจะมาเปลี่ยนรูปแบบการเล่น แม่งมันก็ มันก็ยากอะนะ เพราะว่ากุนซือแต่ละคนมันก็จะมี มันก็จะมี ดี เอ็น เอ ของแผนของตัวเอง มัน มันชัดเจนอยู่แล้วไง อา อย่างเช่น คอนเต้
อืม
อย่างเงี้ย เขาไปคุมทีมไหนไง เขาเล่น เขาต้องเล่นหลัง สาม ตัวแน่ ๆ สามห้าสอง สไตล์ของคอนเต้ เป๊ปก็จะเป็น Tiki-Taka สี่สองสามหนึ่ง หรือว่า สี่สามสาม ตามสไตล์ของเป๊ป ก็ไม่ ไม่เปลี่ยนจากนี้ คล็อปป์ก็เหมือนกัน เซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน สี่สี่สอง ไม่ว่าจะเป็นแผน อะ แต่ว่าเซอร์มีอยู่ช่วงหนึ่งก็ปรับมาเป็น สี่สามสาม นะ ไอ้ตอนที่เป็นปี สองพันแปด อะครับ แต่ว่า
อืม
ไอ้กองหลังเนี่ย คือถ้าเกิดกุนซือผมว่าเขาไม่ค่อยเปลี่ยนกันนะ หมายถึงว่ากุนซือที่เล่นหลัง สาม ตัว แล้วจะมาเปลี่ยนเล่นหลัง สี่ ตัว น้อยมาก น้อยมาก นอกจากกุนซือแมนยูอะ
เอ่อ
โอเล่ กุนนาร์ โซลชาไง ตอนแรกเล่นหลัง สี่ ตัวอยู่ดี ๆ พอไอ้คอนเต้หรือใครมานะ ก็ปรับมาเล่นหลัง สาม ตัว
ก็ได้อยู่บางเกม โอเล่อะ
เออ
อืม แต่ไม่ได้ ไม่ได้เล่นหลัง ไม่ได้เล่นหลัง ส เอ่อ หลัง สาม ตลอด แล้วก็เอาจริง ๆ คือถ้า อโมริมมาแล้วปรับหลัง สี่ เนี่ย เอาตรง ๆ คือเริ่มไม่ต่างจาก เทน ฮาก เลยนะ เราต้องการให้คุณมาทำสไตล์ของตัวเอง ลายเซ็นของตัวเอง ผมไม่ได้แคร์เลยนะว่า ไอ้เหี้ยนัดแรก โอ๊ย นักเตะแมนยูเล่นไม่ได้หลัง สาม ตอนแรกเข้าใจ มันต้องการเวลาในการเปลี่ยนการฝึกเข้าใจ แต่ผมพูดมาตั้งแต่ตอน เทน ฮาก แล้ว คุณต้อง ทำให้ไอ้แผนเนี่ยนะครับ มันเป็นแผนหลักให้นักเตะมันรู้ชัด เล่นไม่ได้ก็ต้องฝึกให้เล่นไม่ได้ เอ่อ ให้มันเล่นให้ได้
ใครเล่นไม่ได้ต้องไปนั่งอะเออ
เล่นให้ได้
เล่นไม่ได้ต้องไปนั่ง
เออเพราะมิฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยอะ มันก็จะงม งมไม่ถูกเหมือนที่เกิดขึ้นในยุคของ Erik ten Hag อะ
อืม
นะครับ คุณมีแผนอะไรอะ คุยกับหลังบ้านให้เรียบร้อย คุยจนเสร็จจนมาเป็นโคชแล้วเนี่ย เอามาใส่เลย นักเตะคนไหนเล่นไม่ได้ก็ไป ที่มันพอปรับได้ก็อยู่ ที่มันเข้าระบบก็เล่นนะครับ แล้วเซตเป็นแผนหลักให้นักเตะมันเข้าใจ มันจะได้มีวิธีการเล่นที่มันเป็นหลักแล้วก็ชัดเจน แค่นั้นเอง
อืม เห็นด้วย ก็คือจะเล่นหลัง สาม ก็ สาม ไป ก็ค่อยว่ากัน
ใช่
แล้วก็ค่อยปรับการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนู่นนั่นนี่
ใช่
อย่างเช่นว่าหลัง สาม รู้ว่าวิงแบ็กต้องซื้อ ใช่ไหม โอเค วิงแบ็กถ้าซื้อได้ช่วงต้นเดือนมกราคม อะ เสริมมาสักตัวหนึ่งก่อน ถ้าเกิดเราเสริม สอง ตัวไม่ได้ ก็ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดทีละหน่อย เหมือนตอนที่เจเก้นคล็อปเข้ามาคุมลิเวอร์พูลอะครับ เขาก็เริ่มจากเนี่ย ก็ค่อยเซตระบบก่อน พอเซตระบบปั๊บกองหน้าลงตัว อ่ะ ค่อยมาแก้กองหลัง แก้กองหลังเสร็จปั๊บ อ่ะ ผู้รักษาประตูมีปัญหาไหม ซื้อ อลิซงเบเกอร์มา สุดท้ายจบได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลย ผมจำได้เลยของลิเวอร์พูลอะครับ สเต็ปของเขานะ อืม
เออ
แต่ระบบมันชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่คล็อปมาแล้ว